สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พบกับยายเล็กอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พามาชมระเบียบวาทะศิลป์ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอาเสียงออกบ่ได้ค่ะพี่น้อง เอาออกแล้วก็โอ๊ย มันบ่ได้เว้าง่ายๆมันบ่ได้เนาะมื้อนี้พบกับ หางเครื่องกับนักหอกคู่แฝดมาตรึมค่ะ แบบมัน หางเครื่องนำโดยน้องต้าวหยองค่ะ มาชมกันเด้อค่ะ มาชมกันเลย นักร้องคู่ขวัญของระเบียบวาทะศิลป์เสียงดี ดีค่ะพี่น้อง เสียงดีทั้งทั้งคู่เลยเว้าง่ายๆ แล้วก็หางเครื่องก็เต้นแบบมั่นน้องต้าวหยองอุ้ยสุดยอดแห่งความมั่นเลยค่ะ อยากให้พี่น้องเห็นได้ ได้มาฟังเสียงนำเด้แต่ว่าเมืองฟังบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้แต่มาเมืองเต้นในดอกนี่ล่ะพี่น้อง นักฮ้องเสียงทองคู่นี่ก็ฮ้องแบบปากเปล่าแบบบ่มีเสียง จังไดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคราวหน้ายายเล็กสิเอาเสียงดีๆมาให้ชมให้ฟังกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะขอโทษขอโทษค่ะ พี่น้องก็สิได้ฟังแต่ เอ่อเสียงกระท่อนกระแท่น กันบ้างเนาะได้ฟังเป็นช่วงๆยายเล็กก็ตัดเอามาเป็นช่วงๆให้พี่น้องฟังเนาะบ่ อ่าเอามาทั้งหมดบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า เนาะๆเพิ่นบ่ให้เอาออกค่ะเพิ่นบ่ให้เอาออก กะเมืองเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อันโตเต็มกะจังเมืองเต็มเนาะพี่น้อง หูแต่ว่าร้องม่วนแฮงเต้นมันแฮงค่ะ โดยเฉพาะน้องต้าวหยองของเฮานี่โอ้ยสุดสวิงลิงโกเลยค่ะเพื่อนๆอ่าเมือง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 ตาตาเนาะค่ะเนาะบางช่วงเนาะฟังแตะหูเนาะค่ะเนาะบางช่วงเนาะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องมาเด้อค่ะอ่า หูแต่ว่าระเบียบวาทศิลป์กะม่วนแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อ้าวฟังฟังฟังเมืองเมืองเมืองไปน้ำกันเป็นบางช่วงบางตอนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ